คุณฟังลองนึกสิว่าตั้งแต่เราเด็กแล้วก็เติบโตขึ้นมา เราได้เห็นพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญเนื่องในโอกาสอะไรบ้าง ถ้าคุณผู้ฟังกำลังนึกอยู่นะครับ ผมก็จะชี้ชวนให้คุณผู้ฟังได้มองเห็นว่า การบายศรีนั้นอาจจะใช้ในเรื่องของการทำขวัญคน ทำขวัญข้าว การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งใกล้ตัวที่สุดนะครับ การไหว้ครูนาฏศิลป์ดนตรี แล้วก็อาจจะเป็นพิธีสมโภชพระพุทธรูป อันนี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังได้รับทราบ เพราะว่าพิธีกรรมเหล่านี้ล้วนต้องใช้บายศรีเป็นเครื่องประกอบทั้งสิ้น แม้ว่าเราจะคุ้นเคยนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบายศรี แต่ว่าก็มีคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยทีเดียว ที่อาจจะไม่ได้ทราบความเป็นมานะครับดังนั้นก็มีหน่วยงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม ก็นำเรื่องราวของบายศรีซึ่งเป็นประเพณีเป็นความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับคนไทย นำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ รวมทั้งข้อมูลของวันนี้ส่วนหนึ่งก็นำมาจาก เรื่องราวการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งผ่านมายังสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ คุณผู้ฟังครับ บายศรียังแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆที่น่าสนใจก็คือบายศรีของราษฎร แล้วก็บายศรีของหลวงนะครับ บายศรีของราษฎรเป็นอย่างไร ก็คือบายศรีที่จัดทำขึ้นเนื่องในพิธีกรรมต่างๆของราษฎร ก็แล้วแต่แล้วแต่ท้องถิ่นแต่ละที่นะครับ ส่วนมากก็สามารถแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือบายศรีปากชาม แล้วก็บายศรีใหญ่หรือบายศรีต้นนะครับ คำว่าบายศรีปากชาม หลายๆท่านคงเคยได้ยินและคงเคยเห็นแล้วนะครับ ก็หมายถึงบายศรีขนาดเล็ก นำใบตองมาม้วนเป็นรูปกรวยนะครับ ใส่ข้าวที่เป็นข้าวสุกข้างในนะครับ แล้วก็ตั้งกรวยคว่ำเอาไว้กลางชามขนาดใหญ่ ให้ยอดแหลมของกรวยเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ในส่วนบนยอดก็ให้ใช้ไม้เสียบไข่ต้มนะครับ ที่ปอกเรียบร้อยแล้ว ที่เรียกว่าไข่ขวัญ ปักไว้โดยมีดอกไม้เสียบต่อขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับ การจัดทำบายศรีเพื่อประกอบพิธีนะครับ จะนิยมทำตอนเช้า ก็จะมีเครื่องประกอบที่เป็นอาหารง่ายๆ เช่นมีข้าว ไข่ กล้วย แล้วก็แตงกวานะครับ แต่ถ้าทำพิธีกรรมนี้หลังเที่ยงไปแล้ว เราจะไม่นิยมใส่ข้าวไข่ แต่ว่าเราจะใช้ดอกบัวเสียบบนยอดของกรวยนะครับ แล้วก็ใช้ดอกไม้ตกแต่งแทนกล้วย แล้วก็แตงกวา ส่วนบายศรีใหญ่หรือว่าบายศรีต้นนะครับ ก็จะเป็นบายศรีที่มีขนาดใหญ่กว่าบายศรีปากชาม เท่าที่ผมสังเกตแล้วก็อ่านข้อมูลมานะครับ ก็นิยมทำเป็น สาม ชั้นก็มี ห้า ชั้นก็มี แล้วก็ เจ็ด ชั้น หรือบางที ถ้าคนที่ทำมีฝีมือหรืองานใหญ่ๆ ก็ทำบายศรีสูงถึง เก้า ชั้นด้วยกัน ด้วยเหตุว่าเขาก็นำคติเรื่องฉัตรมาเกี่ยวข้อง การทำบายศรีใหญ่หรือว่าบายศรีต้นเนี้ย มีไม่มีขั้นตอนหรือว่าไม่มีข้อกำหนดตายตัวนะครับ สุดแล้วแต่ว่าจะเห็นสวยงาม ถ้าทำเป็นชั้นก็ถือว่าเป็นเกียรติมาก ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นความสวยงาม แต่ละชั้นของบายศรีก็จะใส่อาหาร ขนม ดอกไม้ ใส่ธูปเทียนลงไปด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับในปัจจุบันบายศรีปากชามแล้วก็บายศรีใหญ่ อาจจะใช้วัสดุอื่นๆแทนใบตอง ซึ่งปัจจุบันใบตองก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ บางครั้งเขาก็ประยุกต์อาจจะใช้ผ้าใช้กระดาษ หรือว่าวัสดุเทียมอื่นๆที่มองดูแล้วคล้ายใบตองมาตกแต่ง แต่สำหรับผมนะครับ ผมชอบวัสดุจากธรรมชาติ เพราะว่ารู้สึกได้ว่ามีความสดชื่น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติและอย่างใบตองเองก็มีความสวยงามนะครับ ต่อมาก็มาถึงบายศรีของหลวงนะครับ ได้แก่บายศรีที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ พระมเหสี พระราชโอรส พระราชธิดา แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในโบราณราชประเพณีนะครับ แล้วก็พระราชพิธีที่ทรงมีพระประสงค์ให้จัดขึ้น ในการทำพิธีบายศรีนะครับ ก็จะต้องมีการทำขวัญ ซึ่งคนโบราณก็เชื่อว่าร่างกายของมนุษย์ทุกคนมีขวัญกำกับอยู่ เมื่อขวัญได้รับการกระทบกระเทือน หรือว่าอาจจะตกใจหนีหายไปจากร่างกายนะครับ ก็จะมีอาการขวัญหนีดีฟอ ขวัญบิน บางคนนี้เกิดเรื่องสะเทือนใจตกใจ จากอุบัติเหตุจากภูตผีปีศาจ หรืออื่นๆอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีพิธีการทำขวัญนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เชื่อกันว่าขวัญเมื่อกลับมาสู่ร่าง ก็จะทำให้เรานั้นมีชีวิตปกติ ที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย กลับมาเป็นคนธรรมดาที่ดำเนินชีวิตทำมาหากินทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกตินะครับ ดังนั้นนอกจากทำขวัญคนแล้ว ยังมีกรณีของสามารถทำขวัญกับสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของบายศรี และข้อมูลทั้งหมดที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ฟังผมนำมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุณผู้ฟัง จะมีขวัญที่ดี แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าสองสิ่งนี้จะทำให้เราประกอบกิจกรรมหน้าที่การงานได้อย่าง มีความสุข แล้วก็สามารถทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของบายศรีสู่ขวัญนะครับ ในสังคมไทยเรายังมีประเพณีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ผมเองก็จะทยอยนำมาเสนอ ให้คุณฟังได้รับทราบในโอกาสต่างๆต่อไปนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกทางภาษานะครับ ภาษาไทยมีเสน่ห์มีคำใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีการใช้บริบทที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้มีกลุ่มคำที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ การส่งเสริม การสนับสนุนนะครับ คุณผู้ฟังครับคำแรกเลยที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้รู้จักคือคำว่าเจือจานนะครับ คำว่าเจือจานนี้ถ้ามองภาพรวมก็หมายถึงการช่วยผู้อื่นด้วยการแบ่งปันข้าวของให้ก็ได้ เช่นเราจะบอกว่าครอบครัวนี้ยากจนมาก เรามีอะไรที่พอจะเจือจานให้เขาบ้าง ก็ควรจะเจือจานไป ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ คุณผู้ฟังคำว่าเจือจาน อาจจะใช้ประกอบกับคำว่าช่วยเหลือ แล้วก็ใช้คู่กัน เช่น ช่วยเหลือเจือจาน หมายความว่าช่วยเหลือด้วยการเจือจานแบ่งปันข้าวของที่จำเป็นให้เช่นสังคมเราจะน่าอยู่มากขึ้น ถ้าเรารู้จักช่วยเหลือเจือจานซึ่งกันและกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน มีทุกข์มีร้อนก็ช่วยเหลือกัน คำนี้ฟังแล้วก็มีความสุขนะครับ การช่วยเหลือเจือจาน ดังนั้นให้สังเกตว่าเจือจานก็เป็นคำที่มีความหมาย ที่เป็นทางนามธรรมนะครับ จึงไม่ค่อยพบในประโยคที่ใช้คำว่าเจือจาน กับกรรมที่ระบุไว้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับลองสังเกตดูนะครับคำว่าเจือจานเนี่ยเป็นคำที่มีนัยยะความหมายที่เป็นนามธรรม เราก็เลยไม่ค่อยได้พบประโยคที่ใช้คำว่าเจือจาน กับกรรมที่ระบุสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปคำว่าช่วยเหลือคำง่ายๆที่เรารู้จักกันแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆคำว่าช่วยเนี่ยมักจะเติมสร้อยก็คือช่วยเหลือ มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าช่วยแต่จะใช้ในลักษณะกว้างๆนะครับ อาจจะไม่เจาะจงเท่ากับคำว่าช่วย เช่นคนในสังคมเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันบ้าง เราไม่ควรปล่อยให้คนชราและก็เด็กอยู่กันตามลำพังโดยไม่มีใครช่วยเหลือ คุณผู้ฟังครับในบางครั้งคำว่าช่วยเหลือนะครับ จะใช้กับการช่วยคนเป็นจำนวนมากๆ และก็ช่วยกันในหลายเรื่อง เช่น ทางการส่งข้าวของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย สภากาชาดช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หรืออันตรายจากสิ่งอื่นใดก็ตาม ดังนั้นคำว่าช่วยเหลือยังมีตัวอย่างเช่น ใครมีทุกข์เราก็จะช่วยเหลือ ช่วยเท่าที่เราจะทำได้ คุณผู้ฟังจะสังเกตเห็นว่าคำว่าช่วยเหลือมีความหมายที่จะกว้างมาก ไม่ต้องระบุผู้ที่รับก็ได้ เรียกว่าไม่ต้องระบุผู้รับในความช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน คำว่าช่วยเหลือเมื่อเป็นคำนามเนี่ยครับ เช่นใครต้องการความช่วยเหลืออะไรก็บอกมานะ ดังนั้นเราจะเติมคำว่าความเข้าไป เช่นความช่วยเหลือที่สหประชาชาติส่งไปบรรเทาทุกข์ผู้ที่เดือดร้อนในเรื่องของต่างๆ ก็มีมูลค่าปีหนึ่งหลายพันล้านบาทนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงคำสำคัญอีกคำหนึ่งคือช่วยเหลือเกื้อกูล เรามาดูทีละคำนะครับ เกื้อกูลหมายความว่าช่วยเหลือ ช่วยเหลือเกื้อกูลจึงเป็นคำซ้อน แต่ช่วยเหลือกับคำว่าเกื้อกูลเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะใช้ต่างกันเล็กน้อย พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ให้คำนิยามของคำว่าเกื้อกูลไว้ ก็คือการส่งเสริมเพื่อให้สำเร็จประโยชน์ แล้วก็ข้อสำคัญคือช่วยเหลือเนี่ยอาจจะเป็นคำกริยาก็ได้นะครับ เช่นช่วยกิจการของเขาเพื่อให้พร้อมมูลขึ้น ส่วนคำว่าเกื้อกูลให้นิยามว่าอุดหนุนเจือจาน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ดังนั้นคำว่าช่วยเหลือจึงหมายถึงอาจจะสละเงินทอง แรงความสามารถ เวลาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือหลายสิ่งที่เป็นของเราเพื่อทำให้กิจการงานของผู้อื่นเนี่ยสำเร็จผล คุณผู้ฟังครับ เกื้อกูลก็เลยมีความหมายคล้ายกัน แต่เกื้อกูลเนี่ยมีความหมายว่าช่วยให้ดีขึ้น ช่วยให้เจริญขึ้นในขณะที่ช่วยเหลือมักจะมีความหมายว่าช่วยให้พ้นทุกข์ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับ คุณผู้ฟังคำว่าเกื้อกูลยังเป็นคำที่ใช้ในภาษาที่เป็นโวหารภาษาที่สวยงามนะครับ มีความไพเราะในเชิงวรรณศิลป์ มักใช้คำว่าช่วยเหลือเกื้อกูล ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคนเรารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยน้ำใจ ความรักและความเมตตาโลกนี้ก็จะเป็นสวรรค์ของทุกคน ต่อไปคำที่เราคุ้นเคยนะครับ คุณผู้ฟังคือคำว่าสงเคราะห์ คุณผู้ฟังสังเกตดูดีๆนะครับคำว่าสงเคราะห์กับคำว่าอนุเคราะห์เนี่ยมีรูปคำใกล้ๆกันแล้วก็มีความหมายใกล้กัน เรามาดูทีละคำนะครับ อนุเคราะห์มาจากภาษาสันสกฤตมีความหมายว่าเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ เช่นเดียวกับในภาษาไทยก็นำมาใช้ผสมกับคำอื่นแบบคำสมาสเหมือนกันนะครับ เช่นคำว่าธนานุเคราะห์ ก็เป็นคำที่เรียกสถานรับจำนำซึ่งก็อยู่ในความดูแลของกรมประชาสงเคราะห์ ซึ่งแตกต่างจากสถานธนานุบาลนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งธนานุบาลก็เป็นสถานรับจำนำในความดูแลของเทศบาล อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อใช้เป็นคำกริยาคำว่าอนุเคราะห์ก็มีความหมายที่ดี แปลว่าสงเคราะห์ ผู้ที่ขอให้อนุเคราะห์อาจจะมีฐานะเท่าเทียมหรือสูงกว่าผู้ที่จะอนุเคราะห์ก็ได้ ในขณะที่ผู้ที่ได้รับการสงเคราะห์อาจจะมีฐานะต่ำกว่าผู้สงเคราะห์เสมอ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเราพูดว่าเรารวมกันอนุเคราะห์ให้งานของสภาสำเร็จไปด้วยดี เด็กๆขอแรงมาอนุเคราะห์ให้งานนิทรรศการสำเร็จตามกำหนดหน่อยเถอะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงคำว่าอุปการะ อุปการะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีนะครับ ก็คือคำว่าอุปการ ก็แปลว่าความช่วยเหลือเกื้อกูล อุดหนุน เช่น มิตรที่มีอุปการะ อาจจะหมายถึงเพื่อนที่ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นเพื่อนแท้นะครับ ถ้าสังเกตดูในภาษาไทยเนี่ยใช้เป็นคำกริยา ก็หมายความว่าช่วยเหลือเลี้ยงดูให้เงิน อาจจะให้อาหารเครื่องนุ่งห่ม เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ เช่นเขาเป็นคนใจบุญ เลยได้อุปการะเด็กกำพร้าไว้ตั้งหลายคน ถ้าเราเคยอุปการะต่อกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาตินี้ก็จะได้อุปการะกันอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังครับในภาษาไทยคำว่าอุปการะมักใช้กับการช่วยเหลือเลี้ยงดูที่ไม่ใช่งานในหน้าที่ เช่นพ่อแม่กับลูกจะไม่ใช้คำว่าอุปการะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เลี้ยงดูลูกหรือว่าลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ตาม เราใช้คำว่าอุปการะเมื่อช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กกำพร้า ช่วยเหลือเกื้อกูลสถาบันหรือองค์กรต่างๆนะครับ และมาถึงคำสุดท้ายคือคำว่าอุปถัมภ์ คุณผู้ฟังครับอุปถัมภ์หมายความว่าค้ำชูทำนุบำรุง ยกตัวอย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ทรงตั้งพระราชปณิธานว่าจะอุปถัมภกยอยกพระศาสนา ในปัจจุบันนะครับคุณผู้ฟังอุปถัมภ์ใช้ในความหมายว่าช่วยเหลือทางด้านการเงินเพื่อให้ดำรงอยู่ได้ แล้วก็ได้ลดฐานะลงเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า เช่น เมื่อพ่อแม่เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ สมศรีขาดคนอุปถัมภ์จึงไม่ได้เล่าเรียนตามที่หวังไว้ ถึงแม้จะเป็นเด็กกำพร้าแต่สมชายก็มีญาติอุปถัมภ์ เขาจึงได้เรียนจบปริญญา คุณผู้ฟังครับคำว่าอุปถัมภ์ใช้เป็นราชาศัพท์ก็จะมีเติมคำต่างๆเข้าไปเช่นพระบรมราชูปถัมภ์ ในปัจจุบันนะครับสมาคมมูลนิธิต่างๆก็ได้ขออยู่ในอุปถัมภ์ของพระราชวงศ์ ซึ่งก็จะสังเกตได้จากการใช้คำชื่อต่อว่าในพระบรมราชูปถัมภ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือในพระราชูปถัมภ์ยกตัวอย่างนะครับสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมศิษย์เก่าอักษรศาสตร์ในพระอุปถัมภ์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และข้อมูลที่ผมนำมาเสนอวันนี้มาจากหนังสือภาษาไทยชุดคำไทย เขียนโดยศาสตราจารย์กิติคุณดอกเตอร์กาญจนานาคสกุลนะครับ หนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจมากมาย เรื่องราวของคำต่างๆที่เราอาจจะหลงลืม หรือมีวิธีการใช้คำอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ